ชาวต่างชาติคนนี้พูดว่านี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่จะมาเที่ยวประเทศไทย มันเกิดอะไรขึ้นกับเขา ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ มาเราไปดูกัน ไป
In two thousand twelve, when I came here first as a tourist, frankly speaking, it was kind of shocking to me. The weather, the food, the busy life of this big city, the traffic, the culture, and much, much more. I was thinking that it will be my first and last trip to Thailand.
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สบายดีสวัสดีพี่น้องปองป่ายมดสุขสุขคนมาพบกับสมจิตละบอยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่แปดสิบส่วน อี พี ที่เจ็ดสิบเก้านั้นสมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับการนำใช้รถมอเตอร์ไซค์ในประเทศลาวนะครับคือในประเทศลาวก็มีข้อกำหนดว่าด้วยการนำใช้ยานพาหนะโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับก็จะกำหนด ซี ซี อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ซี ซี แค่นั้นนะครับแต่ชาวต่างชาติหรือว่าชาวไทยก็สามารถที่จะเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามมาได้ไม่ว่า ซี ซี จะสูงแค่ไหนก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่ทำเอกสารให้ถูกต้องก็ข้ามมาได้นะครับแต่ในสปปลาวถ้าอยากมีหรือว่าครอบครองรถที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือ ซี ซี ไม่ควรจะเกิน สองร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับและในวันนี้นะครับ อี พี ที่แปดสิบสมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับชาวต่างชาติคนหนึ่งที่ชื่อว่าอาเซนนะครับเขาได้มาอาศัยในประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษแล้วนะครับแต่ตอนที่เขามาประเทศไทยครั้งแรกเขาก็มีสิ่งที่ท้าทายเยอะมากๆนะครับแต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดในวันนี้สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่าหนึ่งคือสมจิตจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิดีโอของคุณอาเซนนะครับจะเป็นวิดีโอสั้นๆประมาณสองนาทีสองก็จะเป็นมุมมองของสมจิตเองนะครับเกี่ยวกับคุณอาซันนะครับและสุดท้ายก็จะเป็นมุมมองของชาวต่างชาติที่มีต่อวิดีโอของเขาต่อไปนี้นะครับสมจิตจะพาไปดูวิดีโอของคุณอาซันแล้วเรามาสรุปกันอีกทีภายหลังที่ดูวิดีโอจบนะครับไปไปดูกัน
So guys, the first time I visited Thailand was back in two thousand twelve. It was shocking to me <laughs> starting from the airport. The heat, the weather, the food, the mood, the culture, the hustle and bustle and never sleeping city, Bangkok. It was too noisy, too crowded, and I said to myself, what the hell I'm doing here? And now it's been ten years I'm living in Thailand. So what are the things that changed in me and made me love here? Let's talk about them. In two thousand twelve, when I came here first as a tourist, frankly speaking, it was kind of shocking to me. The weather, the food, the busy life of this big city, the traffic, the culture, and much, much more. I was thinking that it will be my first and last trip to Thailand. And here it is, guys. We are now in two thousand twenty-two, a decade over that first trip. So what are the things changed my mind and make me live here?
Well, the first thing was the weather. I have to adjust myself to the weather in Thailand. The heat, the humidity, the rainy season. There are lots of things that might surprise you once you arrive to Thailand, and one of them is the weather. Well, the food was also one of the important issues that I have to adjust myself while living in Thailand. And especially, guys, because Thai food is not one of my favorite foods.
ก็จบลงไปแล้วนะครับวิดีโอของคุณอาซันนะครับต้องอนุญาตมาณที่นี้ด้วยเดี๋ยวสมจิตจะฝากลิงก์วิดีโอของคุณอาซันนะครับสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี คนไหนที่อยากดูต้นฉบับนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับจากการดูวิดีโอของคุณอาซันสมจิตสามารถที่จะสรุปได้ดังนี้คุณอาซันกล่าวว่าครั้งแรกที่เข้ามาประเทศไทยคือในปี สองพันสิบสอง มีหลายอย่างที่เป็นสิ่งท้าทายและมีหลายอย่างที่ทำให้เขาช็อกนะครับตั้งแต่สนามบินความร้อนอากาศอาหารอารมณ์ของผู้คนวัฒนธรรมความเร่งรีบของเมืองใหญ่และเมืองไทยอย่างกรุงเทพก็มีเสียงดังตลอดทั้งคืนคนก็แออัดดังนั้นเขาก็เลยถามตัวเองว่าเขามาทำอะไรที่นี่เขายังได้บอกกับตัวเองว่านี่จะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขาจะมาเมืองไทยแต่ว่าณตอนนี้เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลาหนึ่งทศวรรษก็คือสิบปีแล้วเพราะอะไรนั้นเราไปดูกันครับสิ่งแรกเลยที่เป็นสิ่งท้าทายสำหรับเขาเมื่อมาถึงเมืองไทยก็คืออากาศครับเพราะว่าประเทศไทยมีถึงสี่ฤดูกาลบางวันก็อาจจะมีทั้งร้อนลมฝนและอบอ้าวด้วยดังนั้นเมื่อเขาปรับตัวกับอากาศได้กลับสนุกไปกับการเปลี่ยนแปลงของอากาศนะครับสองก็จะเป็นอาหารคุณอาเซนได้ให้มุมมองว่าอาหารไทยไม่ใช่แรกๆอาหารก็เป็นสิ่งที่ท้าทายมากๆสำหรับเขาเพราะเขาไม่ชอบอาหารไทยเลยไม่ชอบเครื่องดื่มแต่ละวันก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจว่าจะทานอะไรดีทานที่ไหนจนสุดท้ายการมาเที่ยวประเทศไทยก็ได้สอนให้เขารู้ว่าต้องได้ลองต้องได้สนุกไปกับรสชาติของอาหารและพยายามออกไปพบปะสร้างสรรค์กับผู้คนกับคนในท้องถิ่นลองทานสิ่งใหม่ๆพอรู้ตัวอีกทีก็คือชอบอาหารไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในที่สุดความท้าทายเกี่ยวกับอาหารไทยก็เป็นแค่ภาพลวงตาแค่นั้นและสิ่งที่ท้าทายอันสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเช่นวิถีชีวิตการนุ่งถือประเพณีเพศและอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับแต่เขาก็ค่อยๆปรับตัวในแต่ละวันแต่เมื่อเปิดใจยอมรับถึงรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่สวยงามที่มีความแตกต่างและหลากหลายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ประเด็นสิ่งที่สำคัญคือความเมตตาและความเป็นมนุษย์นอกเหนือจากนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับนั่นคือสามสิ่งที่ประเทศไทยได้เปลี่ยนตัวเขานะครับนอกจากนั้นคุณอาเซนยังได้แนะนำว่าการอยู่ที่ประเทศไทยให้มีความสันตินั้นไม่ควรที่จะไปยุ่งเรื่องของคนอื่นและนับถือคนรอบตัวพร้อมทั้งแนะนำให้ยิ้มเพื่อเป็นการทักทายเพราะชาวไทยชอบยิ้มสำหรับตัวเขาไม่ว่าอารมณ์จะอยู่ในโหมดไหนเขาก็จะยิ้มอยู่เสมอและทักทายเมื่อเห็นผู้คนคำหนึ่งที่เป็นคำทักทายที่ดีที่สุดก็คือสวัสดีนะครับก็เป็นคำทักทายที่ติดปากชาวไทยอยู่แล้วและก็มีเสน่ห์มากๆนะครับผม นั่นก็เป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับคุณอาเซนนะครับ แน่นอนชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวตะวันตกที่มาเที่ยวแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทย ลาว เวียดนาม ก็จะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เป็นสิ่งท้าทายไม่ว่าจะเป็นอาหาร อากาศ วัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตนะครับ เพราะว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง แม้แต่คนไทยเองนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดเวลาไปทำงานหรือว่าไปเรียนไปศึกษาในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพก็ต้องได้ใช้เวลาเป็นหลายสัปดาห์อยู่นะในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เข้ากับผู้คนเข้ากับอาหารนะครับ ก็เลยไม่แปลกที่ชาวต่างชาติจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนๆในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม เข้ากับผู้คนเข้ากับอากาศ รวมไปถึงอาหารด้วยนะครับผมนั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณอาซันนะครับในที่สุดเขาก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลายาวนานถึงหนึ่งทศวรรษแล้วนะครับ ต่อไปนี้นะครับสมจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวต่างชาติกันบ้างนะครับ ว่าพวกเขามีมุมมองอย่างไรต่อกับประเทศไทย เรามาเริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับ ฉันเพิ่งกลับมาจากอังกฤษนะครับ จากการเดินทางไปกรุงเทพ ฉันชอบประเทศไทย และฉันอยากอยู่ที่นั้นในอนาคตคนไทยน่ารักและอบอุ่นนะครับ ก็เป็นอย่างที่เขาพูด มาต่อที่คอมเมนต์ที่สองจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่า ฉันชอบผู้คนที่เป็นมิตร มันดีกว่าสหรัฐอเมริกามากที่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่ทักทายผู้อื่น เว้นเสียแต่เขารู้จักกันดี และไม่ค่อยจะยิ้มให้กัน เว้นแต่เขาอารมณ์ดี นี่เป็นข้อแตกต่างอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ฉันชอบอยู่เมืองไทยกว่านะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ สาม จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าฉันอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สอง สัปดาห์ในเดือนกรกฎาคม ชอบที่นั่นมากๆ จะกลับไป หนึ่ง สัปดาห์ในเดือนธันวาคม และกันยายนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะไปภูเก็ตด้วย ฉันพบร้านอาหารโปรดของฉันแล้ว และและมีอะไรให้ดูและทำอีกมากมายตั้งหาก อืมเขาก็มี plan ที่ดีเลยนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่สี่จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าเพิ่งกลับมาจากประเทศไทย สาม สัปดาห์ ฉันไปกรุงเทพกระบี่เกาะพีพีและภูเก็ตคือสวยงามมากๆ อืมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ ห้า จากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าเป็นประเทศที่มีประชากร เจ็ดสิบ ล้านคน บรรยากาศน่าหลงใหลและวัฒนธรรมยังคงเป็นแบบไทยๆนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นอีกอย่างที่ชาวต่างชาติติดใจมากๆ มาต่อที่คอมเมนต์ที่ หก จากชาวต่างชาติคนนี้เขาให้มุมมองว่าถ้าฉันเกษียณที่นั้นนอกจากภาษาแล้ว ความร้อนจะเป็นสิ่งที่ท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับฉัน ฉันเคยไปเที่ยวกรุงเทพและฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับความสะอาดมาก่อนที่จะมาเยี่ยม ฉันใช้เวลาหนึ่งปีในตุรกี และประเทศไทยก็เหมือนตุรกีมาก มันยากที่จะไม่มีรถนะครับ เพราะฉันชอบอิสระ ฉันอาจจะกลัว รถติดน้อยลง แต่ตอนนี้ฉันจะเดินก่อน และใช้รถสาธารณะไปก่อนนะครับ มาอัดท้ายโดยคอมเมนต์สุดท้ายจากชาวต่างชาติคนนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าวิดีโอก็ดีเหมือนเคย แต่การดูวิดีโอของคุณหลังจากกลับมาจากประเทศไทย เพียง สอง เดือนทำให้มีความสัมพันธ์มากขึ้น ชุมชนในเมืองใหญ่และเสียงพึมพำไม่ได้รบกวนฉันเลย และฉันพยายามที่จะไปพักในที่ที่ห่างออกไปจากเมืองใหญ่นะครับ แต่ไม่ชอบเอาเลย ก็เลยกลับมาที่สุขุมวิทง่ายกว่า ส่วนที่ดีที่สุดคือสามารถหาอาหารและสิ่งของได้ทุกที่ทุกเวลา และผู้คนก็น่ารักและเป็นมิตรมากๆ ได้เพื่อนใหม่มากมาย แทบจะรอไม่ไหวที่จะกลับไปที่นั่นอีกนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ดีมากๆ จากชาวต่างชาติ ที่ให้มุมมองต่อกับวิดีโอของคุณอาเซนนะครับผมนั่นก็เป็นมุมมองของชาวต่างชาติ มุมมองของสมจิต ส่วนพี่ๆน้องๆ มีมุมมองที่แตกต่างจากนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนพี่น้อง เอฟ ซี คนไหนที่อยากดูต้นฉบับ สมจิตจะแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับผม และถ้าวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันในวันนี้ สมจิตขออวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีความสุขในชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัวและชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้า เจอกัน